ทำไมคนไทยถึงรู้สึกว่าแบงก์เอาเปรียบนะขณะที่เศรษฐกิจตกต่ำนะเพราะว่าอะไรบอกเฮ้ย เมื่อมึงกำไรเยอะขนาดนี้ว่า สองแสน กว่าล้าน นะ สองแสน กว่าล้านเลยเหรอ นะแค่แปดธนาคารรวมๆกันนี่มึงกำไร สองแสน กว่าล้านนะมันเอาเปรียบคนไทยเกินไปเปล่าเศรษฐกิจตกต่ำขนาดนี้คนอื่นเขาเจ๊งระเนระนาดมึงได้กำไร สองแสน กว่าล้าน <coughs> นะต้องบอกว่าหนึ่ง เพราะอะไรเพราะหนึ่งเนี่ย คนที่เขารู้สึกแบบนี้เพราะว่าเขาเป็นลูกหนี้ไง อืมเขาต้องเขาต้องจ่ายเงินจ่ายดอกเบี้ยกับธนาคารเลยรู้สึกว่าโดนธนาคารเอาเปรียบ เพราะว่า กูเหนื่อยสายตัวแทบขาดเพื่อมาจ่ายดอกเบี้ยมึงทุกเดือนทุกเดือนเพื่อให้มึงมีกำไรขนาดหลักแสนล้านเออ แต่เราเนี่ยในฐานะลูกหนี้นี่แทบจะไม่มีกินนะครับ นะอ่านข่าวมากฟังข่าวมากก็รู้สึกอินไปกับเขาด้วย นะครับแล้วก็กำไรมันเป็นก้อนมโหฬารมหาศาลเลยนะแสนล้าน นะต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังว่า ธนาคารเนี่ยครับเอาเปรียบสังคมไทยจริงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่บอกว่าเอาเปรียบหรือไม่เอาเปรียบแต่ผมแค่เอาข้อเท็จจริงมาเล่าให้ฟังนะ และธนาคารมีส่วนต่างกำไรมากมายขนาดนั้นจริงหรือเปล่า นะครับ อ่ะทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า <coughs> ที่เขาบอกว่า ปีที่แล้วเนี่ยแบงก์ชาติเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย มันเลยทำให้ธนาคารได้กำไรเยอะเอออันนี้มีผล อันนี้มีผล แต่ต้องบอกว่าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกธนาคารไม่ใช่อย่างนั้น นะครับ แต่เราต้องมาทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนว่า อัตราดอกเบี้ยนโยบาย ของแบงก์ชาติเนี่ยที่เขาจะเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยกันมาเนี่ยตั้งแต่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาจนตอนนี้มันเท่าไหร่ละ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วป่ะ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าแล้วป่ะ เพราะอะไรต้องขึ้นนะเขาบอกว่า ต้องกำราบเงินเฟ้อให้อยู่ นะเพราะเงินเฟ้อถ้ามันเฟ้อแล้วมันแก้ยาก นะครับ ต่อมาเขาบอกว่าที่มันขึ้นเพราะแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยทั่วโลกมันขึ้น นะครับ ข้อต่อมาคือเสถียรภาพค่าเงินบาท นะ ถ้าไม่ขึ้นค่าเงินบาทไม่ไหวมันอ่อนเกินไปแต่หลายคนบอกว่าค่าเงินบาทอ่อนสิดีนะเพราะเราส่งออกดี เขาเรียกว่ารายได้จากนักท่องเที่ยวก็ยิ่งทำให้ดีขึ้น นะครับนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยของถูกลง นะแต่แบงก์ชาติว่าต้องรักษาเสถียรภาพค่าเงินด้วย นะครับ นี้ต้องเข้าใจก่อนว่าที่มาที่ไปของการที่ทำให้ธนาคารมีดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น ดอกเบี้ยสูงขึ้นตามกนง.นะทีเนี้ย <coughs> มาดูกันว่า ใน ข่าวที่ทำให้คนรู้สึกว่าธนาคารมันกำไรเยอะมันจะมีอยู่คำหนึ่งเขาเรียกว่า เอ็น ไอ เอ็ม นะ เอ็น ไอ เอ็ม นะอาจจะอาจจะอาจจะอ่านว่า นิม ก็ได้นะ นิม เอ็น ไอ เอ็ม นิม ย่อมาจาก Net Interest Margin นะครับ Net Interest Margin คืออะไรนะเขาบอกว่า Net Interest Margin เนี่ย ไม่ใช่หลายคนชอบมาพูดไงเฮ้ย ดอกเบี้ยธนาคาร ดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดห้า ดอกเบี้ยเงินฝากประจำ หนึ่งจุดแปด หรือ สองเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยออมทรัพย์พิเศษ เอาตีง่ายๆคือดอกเบี้ยประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ทั้งออมทรัพย์ ทั้ง ฝากประจำ ออมทรัพย์พิเศษ เอาง่ายไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ย <laughs> มัน เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เอ็ม แอล อาร์ มัน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่า เอ็ม อาร์ ไม่ต้องพูดถึงครับ น่าจะล่อไป แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วทางธนาคาร เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเขาบอกว่ามันมีส่วนต่างเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ นะ ส่วนต่างกัน เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ เอาเปรียบเกินไปหรือเปล่า นะ นะ ดังนั้นเขาบอกว่าไอ้ net interest margin เนี่ยมันไม่ใช่เอาดอกเบี้ยเงินฝากลบดอกเบี้ยเงินกู้ หรือดอกเบี้ยเงินกู้ลบดอกเบี้ยเงินฝากไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่า ธนาคารเขามีต้นทุนอะไรบ้าง นะอ่ะก่อนที่จะไปตรงนั้นเราต้องเกริ่นกันก่อนนะย้อนกลับมาว่า ภาพรวมของเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยนะ แบงก์ชาติเขาประมาณการไว้ว่า ปีที่แล้วเนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะมี จี ดี พี โตอยู่ที่ประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่พอจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ถึงมันแค่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ และเศรษฐกิจไทยของปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้น นะครับ ธุรกิจเล็กธุรกิจน้อย เอส เอ็ม อี ทั้งหลาย มีปัญหาปิดกิจการกันเพียบ นะฮะ ใหญ่ๆก็มีเจ๊งเหมือนกัน ไม่ <laughs> ใช่เล็กๆอย่างเดียว นะครับแต่นะครับแต่ธนาคารมันมีกำไรสูงถึง สองจุดสอง แสนล้าน และอัตราดอกเบี้ยมันก็ขึ้น ทุกอย่างมันขึ้น นะมันจะไม่ให้โวยวายได้ไงวะนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีผลกระทบกับประชาชนนะครับ นะดอกเบี้ยก็ขึ้น แต่ขอกู้มึงมึงก็ไม่ให้กู้ <laughs> นะ reject rate แม่งก็สูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะคนที่ไปกู้ซื้อบ้านราคา หนึ่งถึงสาม ล้านเนี่ย นะกู้ยื่นกันไปสิบคนเนี่ยนะครับผ่านแค่สามคนนะไม่ใช่คนกู้เดือดร้อนอย่างเดียวคนขายบ้านก็เดือดร้อน developer เดือดร้อน นะ ปล่อยปล่อยกู้ก็ปล่อยกู้ยากนะแล้วกำไรมึงยังพุ่งอีกนะอันนี้คนก็เลยไม่พอใจธนาคารกันเยอะ นะครับ ทีนี้ มาดูของปีหกเจ็ดกันบ้างนะครับสถานการณ์ปีหกเจ็ดเนี่ย จะมีอะไรบ้างนะ เขาบอกว่าคาดว่านะ ปีที่แล้ว จี ดี พี ประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปีนี้คาดว่า จี ดี พี อยู่ประมาณ สองจุดแปด ถึง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เอาตีว่า สามเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน นะปีนี้ จี ดี พี น่าจะประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ และปีนี้นักท่องเที่ยวจะเข้ามาประเทศไทยเพิ่มขึ้น เป็นประมาณ สามสิบสี่ ล้านคน นะตอนพีคๆก่อนโควิดเนี่ย สี่สิบสี่ ล้านคน ประมาณ สี่สิบ ล้านคน ตอนนี้กลับมาไม่ถึงแต่ใกล้เคียงแล้ว สามสิบสี่ ล้านคนในปีหกเจ็ด นะครับ และในปี หกเจ็ด เนี่ยเงินเฟ้อจะลดลงนะครับ เหลือประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปี หกเจ็ด นะครับ ในปี หกหก เนี่ยเงินเฟ้ออยู่แค่ประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เองนะ แต่แบงก์ชาติแม่งกลัวเกินเหตุ แต่ตอนนี้ตัวเลขมันไม่ใช่เฟ้อ เงินเฟ้อมันติดลบแล้วตอนนี้ประเทศไทยเงินเฟ้อติดลบแล้วนะ ติดลบมา สองสาม เดือนแล้วนะ อ่า จะเข้าสู่ภาวะเงินฝืดหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ และเขาคาดว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายในปีนี้นะครับ ในไตรมาสสองของปีนี้นะครับ และถ้า เฟด นะ ธนาคาร Federal Reserve อะไรของมันเนี่ย ตัวย่อ เฟด ธนาคาร ธนา จะเป็นธนาคารกลางสหรัฐหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะมันเป็นเอกชนใช่ไหม เฟด เอาว่า เฟด อะ ที่อเมริกาเนี่ยนะ มันจะปรับลดดอกเบี้ยหรือเปล่า แต่ถ้ามันปรับลดดอกเบี้ยในปีนี้ นักวิชาการทั้งหลายบอกว่าประเทศไทยควรต้องรีบปรับตามทันที ไม่ใช่พอเขาปรับดอกเบี้ยลง ไทยบอกขอรอดูก่อน ไม่ได้นะ เขาบอกว่าถ้าเฟดมันปรับลดดอกเบี้ย ไทยต้องรีบปรับลงทันทีนะ ตามเขาเลยนะครับ ทีนี้มาดูในมุมมองของกูรูด้านสายการเงินกันบ้าง <coughs> นะฮะ คุณบรรยงพงษ์พาณิชย์ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้แกน่าจะอยู่ เค เค พี ป่ะ เอ่อ เค เค พี อ่ะ เกียรตินาคินภัทรนะ เขาบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับคุณหนุ่มเมืองจันทร์นะ <laughs> ที่คุณหนุ่ม คุณหนุ่มเมืองจันทร์เขียนว่าโอ้ยธนาคารมันกำไรเยอะเกินไปเปล่าในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ขณะที่คนอื่นลำบากนะ คุณบรรยงแกบอกว่าไม่เห็นด้วย เขาบอกว่าอย่างนี้ ไอ้กำไรของธนาคารเนี่ย สองแสนกว่าล้านเนี่ย เขาระบุว่ากำไรธนาคารเนี่ยเขาคิด เขาคิดกันเป็น อาร์ โอ อี คือ Return on Equity นะ ก็คือส่วนทุนเนี่ยนะครับ คือเทียบกับส่วนทุนแล้วเนี่ยกำไรของธนาคารแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เองเลยนะ ซึ่งไม่ถือว่ามากในมุมมองของการทำธุรกิจนะ คือกำไรมันแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามองกันแค่จำนวนตัวเลขมัน สองแสน ล้าน แต่กำไรมันแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ผมกำลังจะบอกว่าอะไร คือเงินกู้ที่มันปล่อยไปมันเยอะมากไง มันเป็นล้านล้านไง เข้าใจป่ะ มันปล่อยกู้กันไปเป็นล้านล้าน แต่กำไรมันก็ สองแสน ล้าน มันเยอะไง แต่ถ้าเทียบกับเงินกู้ที่มันปล่อยไปหรือทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ย มันแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เองนะ คุณทำธุรกิจได้กำไรปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ คุณทำหรือเปล่า อืม ไม่ทำหรอก เพราะธุรกิจมันกำไรมันน้อย มาจิ้นมันน้อย แต่ก็ช่างเถอะ หลายคนก็ยังคิดว่ามันก็เยอะอยู่ดี เพราะมึงทำมาหากินบนความเดือดร้อนของคนอื่น <laughs> เอางี้แล้วกันนะ มึงได้ดอกเบี้ยกูไปขณะที่กูสายเลือดอะไรเขาเรียกนะ เนื้อเขาเรียกว่าตัวแทบเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตอ่ะ <laughs> ทำงานหาเงินเพื่อจ่ายดอกเบี้ยให้มึงอ่ะ เงินเดือน เอ่อ รายได้กำไรมึงเป็นแสนอ่ะ มันก็เลยรับไม่ได้ไง เพราะ คือแบงก์มันไปทำมันไปได้มันไปดูดเงินดอกเบี้ยจากทุกธุรกิจเลยอะทุกธุรกิจที่กู้เงินธนาคารต้องไหลเงินคืนมันมันอะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า มันเป็น มันเป็น ทาสอะมันเป็นทาสบริวารที่ต้องส่งสวยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบนั้น แต่ผมรู้สึกเลยนะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงเพราะว่า อย่างผมเองเนี่ย เอ่อหลายคนจะรู้ว่า Antonio เราทำธุรกิจปล่อยเงินกู้ด้วยนะ ปล่อยเงินกู้ให้เจ้าของบริษัทนั้นเจ้าของบริษัทนี้ธุรกิจนั้นธุรกิจนี้ เฮ้ยมันสบายจริงเพราะมันไม่ต้องทำอะไรเลย ปล่อยเงินกู้ไปอย่างเดียวแล้วคุณวิเคราะห์วิเคราะห์ให้ขาดว่า ธุรกิจเขาจะไปรอดเปล่า นะแล้วก็หลักทรัพย์ที่เขามาค้ำประกันกับเรามันคุ้มหรือเปล่าแค่นั้นเองจบ แล้วคุณไม่ต้องทำอะไร สมมติทุกสมมติพรุ่งนี้จะต้องจ่ายหนี้พวกเราสามราย พอไม่จ่ายบอกเฮ้ยฝ่ายบัญชีโทรไปทวงดิ โทรไปทวงแป๊บเดียวอีกสัก สองสาม วันคืนมาแล้ว เนี่ยได้เงินละมันไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องไปไม่ต้องไปเหนื่อยวิ่งหาลูกค้าไม่ต้องอะไรเลย มันได้เงิน มันรู้สึกว่าเออแม่งก็ดีเว้ยปล่อยเงินออกไปแต่ละธุรกิจเขาก็ไปทำมาหากิน พอเขาทำมาหากินได้เขามีกำไรเขาก็เอาดอกเบี้ยมาคืนเราเอาเงินต้นมาคืนเราเออแม่งสบายดี แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคนที่เป็นลูกหนี้ก็เลยรู้สึกเหนื่อยแล้วก็รู้สึกเครียดแค้นเจ้าหนี้นะครับ อ่ะแต่บอกว่าคุณต้องรู้ด้วยว่าธนาคารเนี่ยนะที่ผมพูดเมื่อกี้ เขาก็มีภาระของเขาอยู่เหมือนกันนะธนาคารก็มีภาระของเขาอยู่เหมือนกัน นะ ธนาคารเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เขาจะมียอดที่ต้องช่วยลูกหนี้ประมาณ สามจุดสี่ ล้านล้านบาท หรือประมาณ หกจุดหนึ่ง ล้านบัญชี นะครับ นะแล้วก็ธนาคารเนี่ยมีต้นทุนทางเครดิตประมาณ หกแสนล้านเท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อ นะอ่านแล้วฟังรู้เรื่องไหม ผมอ่านแล้วผมอยู่ในคนผมเป็นคนวงการแล้วผมยังฟังไม่รู้เรื่องต้นทุนทางเครดิตประมาณ หกแสนล้านเท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อ คืออะไรไม่รู้ นะ แล้วก็ต้องมียอดหนี้ที่ต้องช่วยลูกหนี้ประมาณ สามจุดสี่ ล้านล้านบาทหรือ หกจุดหนึ่ง ล้านบัญชี อ่ะเอาเป็นว่าเขามีภาระตรงนี้ที่ต้องช่วยลูกหนี้อาจจะความหมายคือ ภาระหนี้ที่เป็นลูกหนี้ไม่ดีอ่ะอย่างนี้แล้วกันลูกหนี้ที่เป็นหนี้เสีย นะครับธนาคารไม่ได้เก็บหนี้ได้ทุกรายนะปล่อยออกไปเนี่ย เอ็น พี แอล ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะปล่อยออกไปร้อยคนเนี่ยเก็บหนี้ได้แค่เก้าสิบห้าคน อีกห้าคนเนี่ยเสียหายเลยนะ คุณลองนึกภาพดูนะสมมติว่าคุณมีธนาคารเขาปล่อยไปร้อยคน ปล่อยไปร้อยคนคนละร้อยบาทอะนะร้อยคนคนละร้อยบาทเป็นเงินเท่าไหร่วะ ร้อยคนคนละร้อยบาท เดี๋ยวนะ อ่าเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท นะปล่อยหนี้ไปร้อยคนคนละร้อยบาทเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท เก็บเงินคืนได้ เก้าสิบห้าคน นะเอาให้ดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วกันอ่า เก้าสิบห้าคนคูณร้อยบาทก็คือเก็บเงินได้หนึ่งร้อยสิบบาท ก็จะได้เงินคืน หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ อีกห้าคนเก็บหนี้ไม่ได้ ก็แปลว่าธนาคารปล่อยเงินออกไป หนึ่งร้อย คน หนึ่งร้อย บาท แต่เก็บหนี้ไม่ได้ห้าคน ก็ยังเก็บเงินได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาท แปลว่าธนาคารก็ยังมีกำไรอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท นะครับ แต่คุณอย่าลืมว่าธนาคารมีกำไร สี่ร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย นะ <coughs> ธนาคารมีต้นทุนอะไรบ้าง ค่าน้ำ ค่าไฟ นะ ค่าประกัน นู่นนี่นั่น นะ ค่าฟ้องคดี การสำรองหนี้สูญกับแบงก์ชาติ บางทีไอ้กำไร สี่ร้อยห้าสิบ บาทที่เราเห็น มันอาจจะไม่เหลือก็ได้ นะ เพราะฉะนั้นธนาคารเขาบอกว่าเขาเองก็มีต้นทุนอื่นๆค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะครับ ธนาคารเขาบอกว่าที่เขาบอกว่ากำไรประมาณ สองแสน ล้านเนี่ย ทั้งปี หกหก เนี่ย แปด ธนาคาร นะ ในมุมมองของคุณบรรยงเนี่ยที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่ากำไรเนี่ยนะครับ สองแสน ล้านเมื่อเทียบกับ อาร์ โอ อี ที่ สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาทเนี่ยนะ เท่ากับแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าต่ำมาก นะในการทำธุรกิจเนี่ยถ้าได้กำไรปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อย่าทำดีกว่าธุรกิจนี้ <laughs> นะ อันนี้คือมุมมองของคุณบรรยงพงษ์พาณิชย์ นะฮะ อ่ะทีนี้มาดูมุมมองของดอกเตอร์นงนุชกันบ้างนะอยู่เป็นผู้บริหารอยู่ ซี ไอ เอ็ม บี เขาบอกว่าไอ้กำไร สองแสนสองหมื่น ล้านเนี่ยนะครับ ต้องดูว่าแต่ละธนาคารเนี่ย ธนาคารไหนมีกำไรเยอะธนาคารไหนมีกำไรน้อย ต้องแยกกำไรเป็นธนาคารธนาคารไป บางธนาคารกำไรไม่ได้เยอะ นะแต่ผมบอกเลยว่าธนาคารที่กำไรเยอะสุดคือ บี บี แอล คือแบงก์กรุงเทพ กำไรเยอะเพราะปล่อยกู้เยอะด้วย นะคือพูดง่ายฐานลูกค้าเขาใหญ่ และลูกค้าส่วนใหญ่ของแบงก์กรุงเทพเนี่ยเป็นคอร์ปอเรท คือแทบจะไม่มีรายย่อยเลย นะ คืออันนี้ผมพูดเองนะเพราะว่าแบงก์กรุงเทพเนี่ยเขาปล่อยสินเชื่อรายใหญ่เนี่ย เอ่อ จ <coughs> ริงๆแล้วเนี่ยผมต้องบอกว่า ผลกระทบจากการที่อัตราดอกเบี้ยแพงขึ้นเนี่ย ผลกระทบโดยตรงนะฮะไม่ได้โดยอ้อมนะโดยตรงเนี่ยมันจะไปกระทบกับรายใหญ่มากกว่ารายย่อยนะ เพราะว่าอะไรครับสมมุติว่าคุณผ่อนรถอยู่แล้วอ่ะก่อนที่ดอกเบี้ยมันจะขึ้นเนี่ย คุณก็ผ่อนเท่าเดิมนะดอกเบี้ยก็เท่าเดิมนะ เออผ่อนบ้านค่างวดก็เท่าเดิมไม่ได้ขึ้นนะ แต่ว่าคุณไปตัดต้นน้อยลงเท่านั้นเองนะแต่ไอ้พวกสินเชื่อธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยไอ้เนี้ยได้รับผลกระทบ นะเพราะว่าเช่นไรถ้าเกิดมีวงเงิน โอ ดี สัก ยี่สิบล้านสามสิบล้านดอกเบี้ย เอ็ม แอล อาร์ ขึ้นมาสัก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผลกระทบ เท่ากับดอกเบี้ยมันแพงขึ้น นะแต่ถ้าคุณผ่อนบ้านผ่อนรถบัตรเครดิตอะไรเงี้ยผลกระทบน้อยและยิ่งบัตรเครดิตเนี่ยดอกเบี้ยมันก็เท่าเดิมมัน fix อยู่แล้วมันไม่เพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับหรือสินเชื่อบุคคลทั้งหลายที่คุณกู้ๆกันเนี่ยบัตรกดเงินสดเนี่ยดอกเบี้ยมันก็เท่าเดิมมันไม่ขึ้นอยู่แล้วมันแพงยังไงมันก็แพงอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นความรู้สึกของรายย่อยไปเองว่าได้รับความเอาเปรียบจากธนาคารนะแต่จริงๆแล้วผมต้องบอกว่าดอกเบี้ยมันขึ้นอ่ะรายใหญ่กระทบมากกว่าทางตรงนะทางตรงแต่ทางอ้อมอ่ะมันก็อาจจะกระทบเช่นรายใหญ่บอกเฮ้ยกูต้องโดนดอกเบี้ยเยอะขึ้นราคาสินค้าดีกว่าอะไรแบบนี้แต่ถ้าทางตรงอ่ะดอกเบี้ยธนาคารขึ้นเนี่ยรายย่อยมันไม่ค่อยได้ผลกระทบเท่าไหร่หรอกนะรายใหญ่จะได้รับผลกระทบมากกว่าแต่โดยเฉพาะแบงก์กรุงเทพเนี่ยกำไรจะเยอะเพราะว่าเอ่อแบงก์กรุงเทพเขามีลูกค้ารายใหญ่ค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะทีนี้มาดูกันว่าไอ้ เอ็น ไอ เอ็ม เนี่ยนะฮะที่เรียกว่า เอ็น ไอ เอ็ม เนี่ยเรียกว่า Net in ตัวย่อจาก Net Interest Margin เนี่ย มันมีอะไรบ้างนะนอกจากเอาดอกเบี้ยเงินกู้ลบดอกเบี้ยเงินฝากแล้วนะครับธนาคารมีต้นทุนอะไรอีกนะเช่นต้นทุนทางการบริหารคือเงินเดือนพนักงานนั่นแหละนะต้นทุนหนี้เสียนะต้นทุนค่าโสหุ้ยต่างๆต้นทุนค่าสำรองหนี้ศูนย์ต้นทุนค่าจัดการบริหารอาคารนะต้นทุนเยอะแยะเลยนะมันไม่ใช่ <coughs> กำไรอย่างที่เราคิดเอาดอกเบี้ยเงินกู้ลบดอกเบี้ยเงินฝากไม่ใช่มีต้นทุนอื่นๆอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ็น ไอ เอ็ม หรือ Net Interest Margin เนี่ย <coughs> ในปีหกหกเนี่ยมันอยู่แค่ประมาณ สองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะส่วนต่างมันมีกำไรแค่ สองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกอีกอีกมุมมองนึงนะอย่างผมเองเนี่ย Antonio เราเนี่ย <coughs> มีคนมาร่วมมีคนมีคนมาร่วมทำธุรกิจ Antonio เนี่ยสมมติผมได้เงินร่วมลงทุนมาร้อยบาทเนี่ยนะครับผมจะไปปล่อยกู้ร้อยบาทเลยไม่ได้นะ <laughs> ผมต้องปล่อยกู้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทผมต้องมีเงินสำรองไว้บริหารนะเพื่อนะมีอะไรก็ตามผมสามารถเอาเงินตรงเนี้ยไปคืนผู้ร่วมลงทุนได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ธนาคารเขามีคนมาฝากร้อยล้านที่ดอกเบี้ยห้าสิบตังค์เขาเอาเงินกู้ร้อยล้านไปปล่อยกู้ทันทีไม่ได้นะหรืออย่างหลายๆคนที่เป็นหนี้ธนาคารอยู่แล้วแล้วจ่ายหนี้ไม่ได้อะแล้วคุณไม่ได้จ่ายหนี้เขาอะคุณรู้ป่ะคุณไม่ได้จ่ายหนี้เขาอะที่เป็น เอ็น พี แอล ที่คุณไม่จ่ายหนี้เขาแล้วคุณไปโวยวายเขากำไรเยอะเขาก็เสียหายนะ <laughs> ที่คุณจ่ายหนี้เขาไม่ได้อะนะอย่างตอนที่ เกิดโควิดใหม่ๆเนี่ยนะครับ เอ่อ หลายธนาคารพักดอกเบี้ยให้นะ โอ้โห ไม่มีรายได้เข้าเลยนะครับ ธนาคารไม่มีรายได้เลยนะ แต่เขายังต้องจ่ายดอก จ่าย เขายังต้องจ่ายเงินเดือนพนักงานนะ เออ วันเนี้ยใน ในไลฟ์ของผมวันเนี้ย ผมมาเข้าข้างธนาคารนะ พูดเลย <chuckles> ผมมาเข้าข้างธนาคารนะ ทั้งที่จริงๆส่วนใหญ่ผมจะอยู่ฝั่งตรงข้ามธนาคาร แต่เนี่ยผมแค่รู้สึกว่ามุมมองของคน ของคนทั่วไปที่เสพข่าวแล้วมันก็ไป ไปแบบอินตามเขาอะ ถึงต้องมานั่งดูด้วย แต่ว่าต้องบอกว่าเขาบอกว่าธุรกิจธนาคารในประเทศไทยอะ มันมีการแข่งขันที่ค่อนข้างต่ำนะ มันก็เลยทำให้มันมีการผูกขาด อืม แต่ก็มีบางคนบอกว่าถ้ามันแข่งขันสูงเกินไปเนี่ย ธนาคารเล็กๆเนี่ยมันจะแข่งสู้ธนาคารใหญ่ไม่ได้ แล้วมันก็จะมีแบงค์ล้ม ถ้าแบงค์ล้มขึ้นมาเนี่ยเศรษฐกิจไทยแย่แน่เลยนะ มันจะซวนเซกันไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องเก็บระบบธนาคารพาณิชย์ให้มันไว้อยู่แบบเนี้ย <chuckles> นะ ให้มีความรู้สึกว่าเอาเปรียบคนกู้อยู่แบบนี้แหละ ถ้าให้มันแข่งขันสูงเกินไปมันก็ไม่ได้นะ อย่าง <clears throat> เอ่อ ธนาคารต่างชาติที่เขาเข้ามาเขาก็ไปหมดนะ Standard Chartered ฮ่องกงแบงก์ ไอ เอ็น จี Baring เอ่อ โนมูระ ไม่ใช่เนี่ย ของอะไรอ่ะ ของไอ้ญี่ปุ่นเนี่ยที่มันเข้ามาถือกรุงศรีแล้วยังถืออยู่ไม่แน่ใจ คือมันกลับประเทศมันหมดอ่ะ <chuckles> นะ อืม สู้แบงก์ไทยๆไม่ได้นะครับ แล้วธนาคารเขาเองเนี่ยเวลาเขามีกำไรขึ้นมา เขาต้องสะสมไว้ ธนาคารเขาไม่เหมือนคนประชาชนทั่วไป เขามีเงินสะสมเอาไว้ยามฉุกเฉินนะครับ เงินสะสมของธนาคารเพื่ออะไร ป้องกันความเสี่ยง ป้องกันสำรองหนี้สูญนะครับ สำรองหนี้สูญพวกท่านๆทั้งหลายนี่แหละ ที่ฟังผมอยู่แล้วไม่มีเงินจ่ายเขาอะนะ <clears throat> เขาต้องสำรองหนี้สูญเอาไว้นะครับ เขาต้องรักษาความมั่นคงของธนาคารของเขาไว้ เพราะธนาคารเจ๊งเนี่ยแย่เลยนะครับ ธนาคารเจ๊งนี่แย่เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายต้องบอกว่า <clears throat> ธนาคารแบงก์ชาตินะ เขาต้องดูอะไรบ้าง ความแข็งแกร่งของธนาคารยังไงเขาต้องรักษาไว้นะ ความปลอดภัย ความมั่นใจของคนฝากเงินก็ต้องมีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปนะครับ กำไรของแบงก์เนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันไม่ได้สูง มันไม่ได้สูงอะไรมากเลย เมื่อเทียบกับเงินที่เขาปล่อยกู้ออกไปอะนะ นึกภาพไหม <clears throat> เหมือนกับ <clears throat> คุณบอกว่า โอ้โห <clears throat> ไอ้ <coughs> ไอ้บริษัทนี้ แม่งกำไรเดือนละล้านเว้ย คือมันดูเหมือนเยอะ กำไรเดือนละล้าน แต่ยอดขายเขาเดือนเท่าไหร่ <chuckles> ยอดขายเขาเดือนละสี่สิบล้าน ห้าสิบล้านน่ะ กำไรเดือนละล้านมันก็ไม่ผิดนะ กำไรเดือนละล้าน ยอดขายเดือนละห้าสิบล้าน แล้วคุณรู้ว่าเขาต้องมีคนงานอยู่กี่คน เขามีพนักงานกี่คน เขามีทรัพย์สินที่ต้องดูแลมากน้อยแค่ไหน คือวอลลุ่มมันใหญ่ เราก็เลยรู้สึกว่ามันโดนเอาเปรียบนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราคิดด้วยแบบเป็นระบบเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันก็ไม่เลวร้ายขนาดนั้นหรอก <laughs> นะ ก็ เอ่อ ข่าวนี้ผมเขาเรียกว่า เอามาพูด เรียกว่าแก้ตัวให้ธนาคารก็ได้